มาครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับสายนิดนึงนะครับก็อาจแบบสดๆเลยละกันนะครับช่วงเวลาตอนนี้คือจะใกล้ 11 โมงแล้ว 10 โมง 50นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกิดทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอยู่ในเจม สำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในของท่านเกลือจากทางบ้านนะครับเพื่อนๆ พักของทางด้านตัวละครใดๆก่อนละกัน ตอนนี้นะครับก่อนจะไปชมการสุ่มเนี่ยผมก็ขอพูดตัวหลักของผมก่อนละกันไอ้ที่หลักของผมเนี่ยหมดไปตอนนี้คือ 9,000 เพชรนะครับได้ชิ้นส่วน S น่ะคือมาประมาณ 3 ชิ้นแล้วก็ขาด S อีก 2 ชิ้นเพื่อนๆคิดว่าจะหมดกันเท่าไหร่นะผมตีราคาขั้นต่ำเนี่ยไม่ 14,000 ก็ถึง 15,000 แล้วครับแล้วก็เรื่องของเพชรของผมตอนนี้คือ ก็มีอยู่จริงๆอ่ะมันควรจะเอาเรื่องของเพชรส่วนอ่ะไว้ทำเว้นการ์ดหน้าเว้นเพื่อนแต่ผมต้องมาทุ่มทำจี้หนึ่งหมดไปแบบ 14,000 15,000 อะไรเงี้ยโคตรแบบเปลืองเลยเพราะว่าผมก็เพิ่งเจ็บหนักจากตัวมาประมาณ 60,000 ใช่ไหมแล้วแบบมาหมดจี้อีกนะครับคือแบบเว้น2เว้นเกือบแสนอ่ะคือมันหนักมากเลยเพื่อนก็ถ้าถามว่าเอ้ยโม้หรือเปล่าจะมีเพชรสุ่มอีกได้ไงเดี๋ยวเพื่อนๆเราไปดูในชุมชนผมแล้วกันครับแล้วไอ้เรื่องของการตามหาเพชรของผมเนี่ยคือเดี๋ยวไว้เจอกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นของทางด้านการเก็บเพชรของผมว่าผมเนี่ยเก็บได้ง่ายนะครับบอกบทไม่มีกั๊กแน่นอนสำหรับทางด้านHGM นะครับหรือว่า MRHot Gamer นั่นเองนะฮะก็คือเกลือจนแบบเป็นเกลือแบบไตทองคำอ่ะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้นะครับมาอยู่กับดีน้องโอมอีกแล้วคือต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผมอะไม่ค่อยอยากรับ สุ่มเว้นเท่าไหร่เพราะว่าดวงผมแย่นะครับก็มีหลายคนอะเอาเว้นเอา ID มาให้ผมสุ่มเหมือนกัน วันเนี้ยนะครับจี้ดาร์กเขาบอกมีงบ 200,000 นะครับอยากได้จี้ประมาณ3จี้ เพื่อนๆคิดว่าผมจะสุ่มหมดเท่าไหร่นั่นแหละปัญหาตรงนั้นเลยนะครับคือน่าจะเกลือหนัก แต่วันนี้คือผมจะมาเปิดเกลือแบบนี้เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน จริงๆน้องโอมว่าจะให้ทำเว้นด้วยนะครับแต่ผม <laughs> คิดว่าไม่น่าจะทำเปิดจี้ก็พอละนะครับแค่นี้ผมว่ามันก็เกลือหนักอะนะเป็นจี้เครื่องรางสุ่ม Dark กับแพลตินัมนะครับน้องโอมได้ซื้อมาทั้งหมดคือ2 ID เลยทั้ง ID หลัก ID รองเพื่อนๆอันนี้ที่ผมอยู่น่ะคือ ID รองผมว่าคิดว่าน่าจะเปิดแค่ ID เดียวก็พอแล้วเพื่อนผมไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่า ถ้า ID นี้มันไม่เกลือน่ะเดี๋ยวจะไปต่อ ID หลักแล้วกันนะเพื่อนๆอาจจะได้เห็น ID หลักแต่ถ้า ID นี้เกลือน่ะผมก็ขอจบแค่ ID นี้ก็พอนะเดี๋ยวผมเอาไปให้น้องโอมสุ่มแล้วก็วัดกันว่าใครจะเกลือกันอะไรอย่างนี้นะ ก็ราคาทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆไปคิดเอาเองนะฮะว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ สำหรับทางด้านสายเติมหรือว่าสายมีงบเนี่ยถามว่าน่าเติมไหมผมบอกได้เลยว่าเสี่ยงดวงได้ครับถ้าแบบมีงบจริงๆนะในเรื่องของส่วนนี้ถือว่าเป็นการแบบเพิ่มจี้ด้วยแล้วก็เป็นการสนับสนุนเกมด้วยนะฮะแต่ถ้าแบบเป็นสายแบบ สายเดียวกับผมเนี่ยสายแบบชิลๆนะครับเติมแบบปกติน่ะถามว่าน่าสุ่มไหมก็น่าสุ่มถ้าเราแบบว่าเราอยากสุ่มใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสายแบบฟรีแบบพื้นฐานเลยนะครับแบบไม่เติมเลยเนี่ยผม คิดว่า <laughs> ไอเนี้ยแล้วแบบสมมติถ้าเพื่อนๆแบบอยากมีงบก้อนนึงอยากจะเติมเนี่ยไอเนี้ยผมแนะนำให้ข้ามดีกว่าดูเป็นวิทยาทานละกันนะครับไปเติมเพชรดีกว่าถ้าใครที่แบบเป็นสายฟรีแบบ จะบอกว่าสายฟรีจะจ๋าได้ไหมสายฟรีที่แบบเอ้ยนานๆทีมีงบเติมครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแนะนำไปเก็บแบบว่าไปเติมเพชรดีกว่านะครับโอเคครับไปดูอัตราการสุ่มไอเทมกันบ้างนะครับก็อันนี้ผมขอเกริ่นเป็นต้นคลิปก่อนละกันเพราะว่า คือผมจะมาชี้แจงไงว่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปช่วงนี้ลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อมาเนี่ยจะเป็นไดรีวิวให้ครบนะครับทั้ง5ตัวก็เหลืออีก2ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นคลิป ที่ผมวางแผนนะจะเป็นคลิปไดเสร็จปุ๊บคลิปจี้เสร็จแล้วก็ ไดกับจี้เนี่ยรวมกันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคลิป การเก็บเพชรละและสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะทำอ่ะมีแผนในหัวเนี่ยก็คือจะเป็น tier list นะครับแล้วก็จะเป็นอีเวนท์ทั่วไปปกตินี่แหละเพื่อน อ่ะ rate อัตราการสุ่มนะครับคลิปนี้ไม่มีตัดตอนเพื่อน ก็เดี๋ยวผมจะเว้นขั้นกอไว้ให้ละกันเนาะ ก็ ของสุ่มนะครับแพลตินัมเนี่ยของที่ดีที่สุดนะครับก็คือจะเป็นโดนกักขังดีเจนเพื่อน 0.1 ที่เหลือน่ะก็จะเป็นไมกุหลาบครับ 0.2 บอลดิสโก้น่ะ 0.3 นั่นเพื่อน แล้วก็ตะเกียงเวทนางฟ้า 0.5 นะครับบอทป้องกันหุ่นละกา 1% ต่อมาเนี่ยเป็นจี้ dark ครับ dark เนี่ยดีสุดน่ะก็จะเป็นบอทป้องกันหุ่นละกา 0.1 นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ์ดเชิญปาร์ตี้ drop 0.5 เครื่องขยายแม่เหล็ก super dimension นะ 0.8 นะครับที่เหลือ 1% ก็เป็นบัตรเชิญกุหลาบอะไรแบบนี้เนาะ ก็อ่ะนะครับ ในคลิปนี้ ก็จะเปิดโอ้โห แล้วของเยอะมากเพื่อน บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีตัดนะครับเป็นการแบบลงเรียวๆให้เพื่อนได้ดูกันนะ ก็ขอคลิปนึงแล้วกันเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจตัดจริงๆไม่ใช่หรอกตอนนี้นะครับพ่อแม่ผมก็ได้ทางครอบครัวเนี่ยก็เดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเวลามาทำคลิปแล้วก็ stream เยอะขึ้นเนาะ อันนี้เป็นรูปแบบแบบสุ่มนะครับ ใช่นี่ไหม ที่กำลัง dark ครับ น่าใช่นะ มีอันเดียวเหรอเดี๋ยวนะ ทำไมมันสั้นจังเพื่อนอ๋ออยู่อันนี้ครับอยู่อันนี้นี่ อ่ะมาดูกันนะเพื่อนก็ขอเป็นแพลทินัมก่อนละกันนะครับไป ขอของที่ ยังไม่มีแล้วกันนะครับไอดีนี้ขาดจี้นะเพื่อน จี้ก็ ไม่มีทำลายเต่าวะอันแรกฮะอ่ะอันที่สองไป อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อแบบเรียกเหรอโอ้ยอย่าลืมมา ผมต้องเตือนน้องว่าอย่าลืมรีเนี่ยเพราะว่า น้องซื้อไว้กลัวลืมรีนะครับวันที่10นะ ก็คือพรุ่งนี้เป็นหมดไวมากเพื่อนคือวันพุธอะ วันพุธแบบลากยาวไปจนถึงวันศุกร์อะประมาณ3วันเอง ไวนะ แต่จริงสำหรับถ้าเป็นคนที่ทำเว้นเนี่ยผมมองว่ามันก็ ไวถ้าเป็นคนที่แบบรอนี่น่าจะ ข้ามได้แบบ ยาวอยู่นะครับอะไรเงี้ย3วันนี่คือยาวนะสำหรับเขาอะ รองเท้ากับดักครับอ่ะ TT 3แพลตินัม โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคครับอันนี้เกลือนะ อ่ะต่อมาครับจี้ที่4แล้ววะ จะเป็นไรตอนนี้เรายังได้ไม่ซ้ำครับถือว่าดีนะ โอ้โหซ้ำละไม่น่าบ่นเลยได้ซ้ำเลยทีนี้ แต่ถ้าคลิปมันเบาเนี่ยผมก็น่าจะตัดแหละเพื่อน ถ้าคลิปดังเนี่ยก็ ไม่ตัดนะครับ มาดูกันว่าคลิปเบาหรือคลิปดังนะเสียง รองเท้ากับดักวะซ้ำแล้ว ยังไง จี้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย6แล้วปะ5 6นะ โอ้โหซ้ำอีกแล้ว ขอหน่อยได้ไหมขอแบบเปร่งๆหน่อยแบบจี้หนึ่งแบบ โอ้โหมีทำลายเต๋าเราจะได้แบบ ดูว่ามันคุ้มค่าแล้วก็เรทมันแบบเกลือไหมนะ คือต้องบอกว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับดวงเพื่อนดวงผมอะเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าดวงเป็นยังไงนะ ถ้าถามว่าล็อกไหมผมก็ตอบได้เลยว่า จริงๆมันก็ไม่ได้ล็อกอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าผมก็เคยสุ่มเลจี้ดีๆอยู่ไงเปอร์เซ็นต์แบบ 0.1 ก็เคยสุ่มได้ครับแต่ นั่นแหละอย่างที่พูดไปก็คืออยู่ที่ดวงอะ มาฮะ จริงๆมันมีของอีกเยอะนะเพื่อนผมยังไม่ได้เก็บตกเลยเอ้ยสปริงไดโนว่ะที่ไม่ซ้ำนะเนี่ยอะ Dark ครับมาถึง Dark กันแล้ว ก็ขอจี้ในอีเวนต์นี้เด็ดๆหน่อยละกัน เพื่อที่จะแบบ ไม่ต้องสุ่มอะ Dark โดนก๊อปปี้ระเบิด อันนี้ตกใจทำไมเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันเปอร์เซ็นต์เยอะนะไอ้จี้เนี่ย ดูจากเผินๆนะครับเพราะว่ามันเป็นจี้ที่เก่าแล้วไง มา อันนี้คือจี้อะไร ก็ใครที่แบบว่าดูมาถึงตอนนี้ครับสามารถ เฮ้ย ปอดจับกักขัง อันนี้คือออกยากปะเพื่อน เฮ้ยมาเฉยว่ะ โอเค แต่ผมเอา ID เดียวพอละผมไม่อยากผมขี้เกียจสุ่มอีก ID หนึ่งนะเพื่อน จริงๆมันเป็นคอนเทนต์แหละ ก็ขอบคุณน้องโอมากๆนะที่มอบคอนเทนต์มาให้ผมอุ้ย อันนี้ออกยากออกยากวะเริ่มสงสัยละ ก็ต้องขอบคุณน้องโอมเนี่ยที่มอบคอนเทนต์ <laughs> ต่างๆมาให้ผมนะเพราะว่าน้องเนี่ยให้คอนเทนต์ผมมาเยอะมากเพื่อนจริงๆผมจะทำหลายคลิปหลายคอนเทนต์แบบ ได้วิวได้อะไรเยอะมากนะแต่แบบ ผมก็ขอทำไปดีเดียวแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจ โอเคครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากจริงนะครับ แล้วก็ผมเนี่ย ทำสคริปต์ไว้แล้วอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันตรงหน้าจอโทรศัพท์เพื่อนๆหรือว่าถ้าเป็นในคอมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลานะครับว่า ผมพูด แล้วก็ ผมสุ่มในช่วงเวลาไหนเนาะ อันนี้เป็นแปลนตึกลอยฟ้าครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะ ก็ไม่ค่อยว้าว แต่ก็เป็นที่ที่สะสมเหมือนกันนะครับ สวย เฮ้ย ไอ้บอทกักขังนี่มัน ผมจำได้ว่ามันน้อยป่ะเพื่อน โดนระเบิดเห็นไหม เอ้ย มันออก2ชิ้นติดเลยอะ แต่มันได้ซ้ำไงประเด็นน่ะ ผมจำได้เปอร์เซ็นต์มันน้อยป่ะ 1% ไหม เออ เฮ้ย หมีจอมบึง ตกใจทำไมน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มสงสัยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผม ขอไปดู เปอร์เซ็นต์หน่อยแล้วกันครับ เสียงจะเด่อไปไหน เสียงหายแล้วเนี่ย อันสุด โอ้โห แล้วกัดลิ้นตัวเองอีก อันสุดท้ายเพื่อนๆ เราได้ของแบบ เกลือ แล้วผมเผลอไปกัดลิ้นตัวเอง โคตรเจ็บเลย แม่งเอ้ย ร้อนในก็ยังไม่หายครับ เหลืออีกแผลหนึ่งนะ ลิ้นก็ไปกัดลิ้นตัวเอง อ่ะ ผมขออนุญาตไปดูเปอร์เซ็นต์แป๊บนึงนะครับ อัตราการสุ่มบอทกักขัง ไหนวะ อ๋อ เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ เอ้ย เปอร์เซ็นต์ไม่น้อย เปอร์เซ็นต์เยอะเพื่อน 21% แสดงว่าเราเกลือชิบหายเลย ผมไปจำผิดเว้ย ผมไปจำปืนกักขังหลุมดำคือ 2% เพื่อนๆ ไอ้กักขังเหมือนกันเนี่ย โอ้โห แสดงว่าเราเกลือ เราจะอึ้งทำไมเนี่ย หมีจอมบึงยังรู้สึกดีกว่าอีก 13% เนี่ย โอเคครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชั่งน้ำหนักดูแล้วกันประมาณ กี่บาทนะครับ แล้วก็จำนวนที่ได้ ผมมองว่ามันคุ้มนะ ถ้าใครที่ไม่มีจี้จริงๆ อันนี้ต้องมองก่อนเลยครับว่าคือ เอ้ย บางคนเนี่ยสมัครรหัสใหม่ใช่ไหม แล้วก็เป็นคนที่ไม่อยากจะซื้อรหัส อยากปั้น ID เอง หรือว่าคนกลับมาเล่นอะไรเงี้ย ไม่อยากจะซื้อเนี่ย ผมก็มองว่าไอ้เรื่องของส่วนเนี่ย ถ้ามีงบและอยากลุ้นจริงๆเนี่ย ลองได้ครับ ลองเสี่ยงได้ แต่ถ้าไม่มีงบอ่ะ ผมแนะนำให้ไปเติมพวก 35 บาท 69 บาท ที่มันได้เพชรเยอะๆดีกว่า ไอ้สิ่งที่แบบมันมาขายในแต่ละเว้นน่ะ มันคุ้มกว่าเยอะ ไอ้พวกนั้นน่ะเพื่อนๆ ไว้ทำหลายเว้นได้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะ ไปก่อนละ บ๊ายบายเพื่อน หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ดูแล้วแบบ พิจารณาละกันนะครับ